สวัสดีตอนเช้าเราไปเข้าออนเซ็นมาเรียบร้อยแล้ววันนี้แต่งยูคาตะไปเข้าออนเซ็นเลย แล้วก็ลงไปทานอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวต่อที่ชูเซนจินั่นเองทะเลสาบชูเซนจิไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นิโก้มันจะสวยสดงดงามขนาดไหนคือ วิวแสนวิวล้านเมื่อคืนนี้ที่เราถ่ายแบบมืดๆตอนนี้แบบมันสว่างแล้วจะเห็นแบบนี้เลยนี่ ข้างๆโรงแรมเลยมันจะเป็นประมาณเช่นนี้เลยโอ้โหแบบ สวยจริงๆวิวนี้สวยสดงดงามอย่างยิ่งอะไรเช่นนี้เนี่ยวิวสวยๆระหว่างเดินจากโรงแรมกลับไปยังสถานีนี่เมื่อคืนเราพักที่นี่เลย มี outdoor ออนเซ็นด้วย นี่สวยมากสวยมากลำธาร เราก็กลับมาที่โทบุนิโก้เช่นเดิมเพื่อที่จะขึ้น รถบัสไปยังทะเลสาบชูเซนจิข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปบนยอดเขากันวันนี้จะแบบว่า ล่องเรือแบบสวยงามมากๆเลยทะเลสาบชูเซนจิ เราก็ขึ้นเขามาถึงจุดขึ้น ropeway แล้ว อยากจะบอกว่าวิวสวยมากวิวระหว่างทางนี้สวยมากๆเลยขับซิกแซกไปซิกแซกมา นี่เลยคือเทือกเขาที่นิโก้ เลยขึ้นไม่ถึงจุดสูงสุดนะแบบโอ้โหซูมมาแบบสวยมากๆสวยมากๆเดี๋ยวจะมาขึ้นนี่เลย ropeway ตรงนี้ขึ้นไปดู ยอดเขา นี่เลยอันนี้คือนันไตซังแล้วก็จิซัง นันไตซังคือนี่เลยนันไต โอ้ยดูสิดูสิถ้าเกิดเจ๊หนิงนั่งหน้าสุดจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ropeway ropeway นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปถึงตรงนี้เดี๋ยวจะบอกว่า free pass นี่คุ้มมากเลยเพราะเมื่อกี้ค่ารถจากข้างล่างขึ้นมาตรงเนี้ย 1,100 เยนแต่เนี้ยมัน4,600 เยนแบบใช้ได้ทั้งวันเลยและแถมขึ้น ropeway ได้อีกฟรีด้วยนะใช้นี่ขึ้นได้ฟรีด้วยแล้วเราจะไปล่องเรือที่ทะเลสาบชูเซนจิได้อีกฟรีด้วยปกติค่าขึ้น ropeway เนี่ยจะ740 เยนนะ3 นาทีแล้วก็ไปกลับ สิ่งที่คาดว่าจะได้เห็นจากข้างบนนะจะเห็นน้ำตก ทะเลสาบเดี๋ยวเราจะขึ้น ropeway กันแล้ว
はい、足元注意してください。
เจ๊หนิง เจ๊หนิง ไม่ต้องนั่งนี่คือที่ของเจ๊หนิง ที่ของเธอเป็น VIP มาก ตอนนี้นะเราก็กำลังอยู่บน ropeway
นิ่งๆเขาอย่างนี้ได้
เราจะดูอาการเจ๊หนิงกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยอ่ะโหนิ่งมาก เนี่ยชิลเลยเห็นไหม
วันนี้วิวสวยมากๆ
ここはすっごい悩んでたの、ずっと。このために荷物を
มันสั้นนะแป๊บเดียวเอง
ขึ้นมา3 นาทีนะก็จะถึงแต่ฝั่งขวามือไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันไม่สูงต้องฝั่งซ้ายมือนี่ฝั่งซ้ายมือเราจะบอกโอ้โหสวยมากๆเจ๊หญิงอย่าหลบ นี่เลยฝั่งนี้แบบว่าโอ้วิวสวยๆเลย สวยจริงๆ เจ๊หญิงกำทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเผื่อมันสั่นแบบตอน มือ
นั่นเลยดู
มันชอบสั่นไง
ดึงไม่ออกเลย เจ๊หญิงเอาออกมา เจ๊หนิง
มันสูงแล้วด้วย
เจ๊หนิงมองข้างล่างมองข้างล่างข้างล่างข้างล่างมองข้างล่าง มองข้างล่างเจ๊หนิง
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกมองข้างล่างดู
เออใช่ไม่มองตรงไกลๆแล้วกันมองข้างล่างไม่ไหวจริง
เห็นไหม เอามือออก
ๆไม่ได้ ต้องให้หนิงมายืน เดี๋ยวค่ะกลับหนิงยืนด้วย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บน ยอดชมวิวแล้วนะสิ่งที่เราเห็นข้างหลังนี้ก็คือนี่เลยจะเห็นน้ำตกเคกองตรงนี้แล้วก็ ทะเลสาบชูเซนจิตรงนี้เลย นี่อันนี้คือทะเลสาบอันนี้คือน้ำตกเคกอง เคกองเป็นน้ำตกที่แบบว่าสูงมากๆแล้วน้ำจะกระแทกแรงมากๆซึ่งเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปดูแล้วก็มุดถ้ำน้ำแข็งกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลสาบชูเซนจิ ซึ่งเราจะไปล่องเรือกันในนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเทือกเขาแบบวิวพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านนี่เลยเราขึ้นมาจากข้างล่างเมื่อกี้นี่ข้างล่างตรงนี้เลย3 นาทีเท่านั้น เราดูวิวพันล้านเสร็จแล้วเราก็กำลังจะลงไปขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปน้ำตกเคกงต่อ โรปเวย์กำลังขึ้นมารับเราอยู่ข้างบน
เนี่ยมันช้าแล้วเนี่ย
นี่มองหลุมนี่
ดูไว้แม่ คิดว่าไง
เราก็นั่งรถบัสขึ้นมาถึงทะเลสาบชูเซนจิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยสภาพบนทะเลสาบชูเซนจิ ขั้นแรกเลยเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือก่อนเพราะว่าเรือเนี่ยมันจะรอบสุดท้ายตอนบ่าย 2:30 เดี๋ยวเราจะไม่ได้ล่องกัน ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีเริ่ม ร่วงโรยรา ตามวัยของต้นไม้แล้ว บนทะเลสาบนี้เรื่องร่วงกบหมดแล้วเนี่ยเราน่าจะมาช้าไป1 อาทิตย์นะถ้าเกิดมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน่าจะบอกว่าสีแดงเต็มไปหมด ต้นนี้แบบว่าแดงแป๊ดๆเลย ซึ่งเป็นที่หมายปองของ ผู้คนทุกคนปีที่แล้วเคยพามาครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นอะมาแล้วแบบว่ามันมืดไง ตอนนี้สว่างสว่าง บรรยากาศดีมากวิวดีมากลมกำลังดีเย็นสบายไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปนี่ก็เหลือแดงๆอยู่อีกนิดนึง แต่เราไม่สนใจเรามุ่งไปขึ้นเรือตรงนี้ก่อน อุตส่าห์วิ่งกระหืดกระหอบมาเขาบอกว่าเอ้าวันนี้ลมมันแรงนะเราก็เลยยกเลิกรอบเรือที่เหลือบ่ายสองครึ่ง เป็นว่าหมดแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นแล้วถูกต้อง เราก็ไป enjoy แถวๆนี้แล้วกันเราไปเคกองไปหาอะไรกระแทกปากกินกันดีกว่าอุตส่าห์กระหืดกระหอบวิ่งมา
เดินช้าๆ
อ่ะดูวิวทะเลสาบไปแล้วกันสวยๆ
เป็ดก็ไม่ให้เข้าฮะ
เราก็เดินไปหาอาหารกินกันนี่ต้นนี้แบบว่าแดงมากๆเลยนี่แดงสุดๆ โอ้แดงละเรื่อละเรื่อจริงๆ
นี่ละเลือด
แดงแป๊ดแป๊ด แดงแรดๆนี่เดินเรามากินราเมนยูบะ แถวเนี้ยมีแต่ขายยูบะยูบะทั้งนั้นเลยทุกที่ยูบะหมดแล้วต่อไปเราก็มาเที่ยวน้ำตกเคกองกัน เขาก่อนเรามาปุ๊บน้ำตกปิดทันทีแต่วันนี้เราพยายามมาแต่หัววัน ฟ้ายังไม่มืดมันต้องไม่ปิด เราก็เข้ามาในเขตพื้นที่ของน้ำตกเคกอง โหนี่ยังแบบแดงๆอยู่เลยนี่ นี่เรามาเกาะรั้วดูน้ำตกเคกอง นี่เลยอันนี้คือน้ำตกเคกองเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุด1 ใน 3ของญี่ปุ่น รองจากอีก2ที่คือที่ไหนก็ไม่รู้ นี่เลยแบบน้ำตกนี้จะสูงมากๆจะมีความสวยงามมากเป็นพิเศษในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ส่วนฤดูหนาวเนี่ยน้ำตกเนี่ยจะแข็งปังเลยเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งเลย ดูความแรงมันพอมันตกถึงข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นไอน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปดูข้างล่างกัน นี่เราจะดูน้ำตกสวยๆแล้วต้องลงไปดูข้างล่าง แล้วแบบจะใกล้ชิดกับน้ำตกมากๆเลย อันนี้ก็คือที่ขายตั๋ว สำหรับลงลิฟต์ไปดูน้ำตกข้างล่าง พอเรามาดูคิวแล้ว เราก็นึกว่าเรามาที่ดิสนีย์แลนด์ คิวแบบว่าม้วนเป็นซิกแซกซิกแซกในตรงนู้นในตรงนู้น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 แล้วก็ซิกแซกไปซิกแซกมาแล้วก็กลับมาต่อตรงนี้อีกจนแบบโอ้ยเราไม่เข้าดีกว่า ถ้าใครจะเข้านะเสียค่าเข้า570 เยนเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราลงลิฟต์ไปใช่ป่ะเนี่ยเราจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้แล้วก็มันจะลงเจาะไปในหินเลยข้างล่างแล้วเดินในถ้ำหินออกไปตรง แท่นหน้าน้ำตกตรงนี้เลย ตรงนี้เวลาน้ำตกตกมาเนี้ยปุ๊บมันก็จะมีไอน้ำกระเซ็นมาถึงเราตรงนี้ได้เลย เคยไปแล้วเมื่อสมัย10
เหมือนกับ
กว่าปีที่แล้วนี่เลยเราลงมานิดนึง ก็จะเห็นน้ำตกเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกได้ยินกันไหมเอ่ย นี่เลยคือน้ำตกเคกอง โอ้โหเห็นรุ้งด้วย ในเมื่อเราไป ดูลงลิฟต์ดูเคกองไม่ได้เราก็ไปอีกน้ำตกแล้วกันคือน้ำตกริวสึนั่นเอง เป็นน้ำตกที่สองสายมาบรรจบกัน เราก็นั่งรถมาประมาณ11นาทีก็จะถึงทางเข้าน้ำตกริวสึ
ริวอยู่
เราต้องเน้นก่อนว่าริวสึเพราะเมื่อกี้แบบว่า เจอลุงแบบเขาอุตส่าห์โบกลุงจราจรหยุดรถเลยนะหยุดรถให้เราแล้วก็แบบว่าถามว่าเราต้องการจะไปไหนเพราะเขาเห็นเรางงๆเงินๆกับการหารถบัสอยู่แล้วก็บอกจะไปน้ำตกริวสึริวสึ ริวสึ เขาก็ไม่รู้จักนะริวสึเขาก็ไม่รู้เลยบอกทากิที่แปลว่าน้ำตกน้ำตกไปนี่อีก300เมตร ก็เอะใจว่า300เมตรคือน้ำตกเคกองนี่หว่าเราไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วก็บอกไม่เอาเราไม่ไปเคกองเราจะไปริวสึ กว่าจะรู้เรื่องโอ้แม่เจ้าหลายริวสึจนแบบน้ำลายนี่เต็มมาสไปหมดเลย นี่ก็คือทางเข้าของน้ำตกริวสึนั่นเอง ได้ยินเสียงน้ำตกเลยเนี่ยน้ำตกเนี่ยนะริวสึเนี่ยมันเป็นมีความหมายว่าหัวของมังกร น้ำตกหัวมังกรลักษณะก็คือว่าจะมี น้ำตกสองสายมาบรรจบกันเป็นเส้นเดียวกัน เราสามารถขึ้นไปดูได้ฟรีๆจากบนร้านขายน้ำชาบนนี้นั่นเอง นี่เลยน้ำตกริวสึข้างใน
หมู
อันนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่
แอ่งวัวด้วย
อันนี้ยังปลายของน้ำตกริวสึที่รวมกันแล้ว นี่เลยเราก็เข้ามาที่ หลังร้าน ขายน้ำชานี่เลยเราก็จะมาเจอ น้ำตกริวสึ นี่เลยก็จะเป็นน้ำตกริวสึ จะมีน้ำตกสองสายมาบรรจบกันเป็นหนึ่งสายตรงนี้ น้ำตกหัวมังกร ถ้ามาตอนคืนเนี่ยมันจะมี light up ด้วยไปดูคลิปปีที่แล้วได้ หรือว่าถ้าเกิดมาก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเป็นแบบแดงๆเหลืองๆส้มๆเต็มไปหมดเลยซึ่งตอนนี้ หายไปหมดแล้วโล่งไปหมดแล้ว นี่เลยมาถึงนิโก้ทั้งทีแม้กระทั่งไอติมยังต้องเป็นยูบะเลยเห็นไหมเราก็จะกินไอติมยูบะ soft cream ยูบะ ลองชิมดูไอติมยูบะจะรสชาติอย่างไร เหมือน กินน้ำเต้าหู้อ่ะ เหมือนกินเล็กตาซอยหรือว่าวาตามิว
อะไรจะซอยมาปะ
รสชาตินั้นเลยคือน้ำเต้าหู้แช่แข็งเอาน้ำเต้าหู้มาทำเป็น ไอศครีมนั่นเอง หวานเหมือนได้กินวาตามิวรสจริงๆเราก็เสร็จจากน้ำตกริวสึเรียบร้อยแล้ว
นี่เอ็งบอกไอ้นี่ได้ก่อน
เสร็จจากริวสึเราก็กำลังจะมุ่งหน้าลงไปยังที่สถานีโทบุนิโก้ เดี๋ยวนั่งบัสยิงยาวเลย เราก็ลงจากน้ำตกริวสึลงจากบนภูเขามาเรียบร้อยแล้ว จนถึงสถานีโทบุนิโก้แล้วโอ้โหกระหืดกระหอบจริงๆเลยเนี่ยรถก็แบบตีดติดนะ พอลงมาถึงเป็นยังไงดูสถานีแบบว่า ร้างผู้คนเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่านี่คือวันอาทิตย์ของแหล่งท่องเที่ยวนะ แล้วพอลงมาปุ๊บเราก็ต้องรีบกระหืดกระหอบเพื่อที่จะขึ้น รถไฟกลับโตเกียวก็เลยรีบไปจองตั๋วรถไฟแบบคือไปจองตั๋วแบบรถพิเศษที่จะนั่งแบบปรืดเดียวถึงเลย ก็กลับถึงเดี๋ยวรถออกประมาณทุ่มหนึ่งก็จะกลับถึงโตเกียวประมาณ3 ทุ่มใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้นไม่ยาวนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้บีหรุซังมาเที่ยวที่ คินุกาวะแล้วก็นิโก้ ก็ได้ตามแผนบ้าง ไม่ได้ตามแผนบ้าง เป็นไปตามแบบว่าสไตล์บิรุเที่ยวมั่วๆซั่วๆนั่นแหละ จะได้บอกว่าตอนนี้มาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเลอค่าจริงๆเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยมากคือนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลย มีแต่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ส่วนคนต่างชาติก็จะเป็นคนต่างชาติที่อาศัยในญี่ปุ่น ซึ่งก็น้อยมาก คือกลับไปเป็นเหมือนกับว่า เหมือนเที่ยวประเทศต่างประเทศจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบพอไปผู้อูแบบคนต่างคนต่างแย่งกันอะไรเงี้ย คืออย่างช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบพีคๆใช่ป่ะ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะยังไม่แน่นเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามีรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้แบบเที่ยวญี่ปุ่นสบายมากเลย แล้วแถมถูกมากด้วยอย่างที่บอกคือโรงแรมราคา 300-400 บาทก็พักได้แล้ว แถมมีโปรโมชั่น Go to Travel ได้เงินมาช้อปปิ้งฟรีอีก โอ้โห อิ่มเอมเปรมปรี คลิปหน้าบีหรุซังจะพาไปไหน จะไปทำอะไร จะไปกินอะไรติดตามตอนต่อไป วันนี้กลับโตเกียวก่อนละ บ๊ายบาย